ขนุนคือ พืชชนิดหนึ่งที่คนกินกันเยอะมากในสมัยก่อน โดยเฉพาะคนในเขตเส้นศูนย์สูตร การปลูกขนุนเป็นเรื่องที่ง่าย ก็เลยทำให้คนกินกันเยอะ และก็ขนุนมันให้ผลผลิตสูงอย่างไม่น่าเชื่อ ปลูกต้นเดียวกินกันไม่หวาดไม่ไหว แจกก็ยังเหลือ ทุกวันนี้หลายคนเชื่อว่าขนุนจะเป็นอาหารแห่งอนาคต เพราะมันให้ผลผลิตสูงปลูกง่ายดูแลง่าย การปลูกขนุนเป็นเรื่องที่ง่าย ถ้าเป็นพันธุ์พื้นบ้าน เราสามารถใช้เมล็ดปลูกได้เลยดีที่สุด เพราะมันจะให้ผลไม่ต่างกัน แต่ถ้าเป็นพันธุ์ผสมที่มีอยู่ในตลาดทั่วๆไป การปลูกด้วยเม็ดจะทำให้มันกลายพันธุ์ จากเนื้อหนาก็จะกลายเป็นเนื้อบาง สีเปลี่ยนไปรสชาติเปลี่ยนไป อะไรต่างๆก็จะไม่เหมือนเดิม แต่ถ้าเอาเม็ดพันธุ์ผสมมาปลูกก็อาจจะโชคดีได้ ถ้าปลูกหลายๆต้นอาจจะมีพันธุ์พิเศษพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมาได้ ขนุนใช้เวลาแค่สามปีเท่านั้นเอง ถ้าดูแลดี มันก็จะเริ่มให้ผลผลิตอย่างรวดเร็ว ขนุนเมื่อเริ่มมีลูกมันก็จะเป็นดอกกลมๆเป็นกระเปาะปลายแหลมๆแบบเนี้ย พอดอกมันบานปุ๊บมันก็จะเป็นลูกเล็กๆโผล่ออกมาจากดอกของมัน ก็จะมีผิวเหมือนกำมะหยี่เล็กๆ จากนั้นมันก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ผิวกำมะหยี่ของมันเนี่ยไม่นานก็จะกลายเป็นหนามที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ขนุนที่แก่แล้วพร้อมที่จะเก็บไปกินสุกก็คือดูตาของมันมันจะห่างๆกันแบบนี้ แต่ถ้าขนุนอ่อนตามันหนามมันจะทีๆแบบนี้ เราก็เลือกกินได้เลย ปัญหาของขนุนก็คือพวกกระรอกพวกบาง จะมากินเจาะกินในเวลาที่เราเผลอ อันนี้บางก็จะกินเวลากลางคืนเป็นส่วนมาก ก็จะทำให้เกิดความเสียหาย วิธีป้องกันก็คือการดักจับบางเอามากิน มันก็อร่อยมาก สำหรับคนที่ชอบ คนที่ถือศีลกินเจ เป็นคนดีก็เอาไปปล่อยที่อื่นได้ ก็จะไม่เป็นปัญหาต่อไป ขนุนเป็นผลไม้ที่ให้ผลผลิตสูงมาก มันจะดกมากถ้าดินดี กินไม่หวาดไม่ไหว ขายไม่หวาดไม่ไหว ฉะนั้นปลูกอย่าปลูกมาก เอาแค่พอกินก็พอ ถ้าหากว่าเราขี้เกียจขายก็อย่าทำมากก็แล้วกัน วิธีกินขนุนสุกก็คือเราหาเลือกลูกที่ตามันห่างๆ หนามห่างๆ หรือไม่บางทีเราเดินไปที่ต้นก็จะได้กลิ่น แล้วจับดูมันก็จะนิ่ม ถ้านิ่มแล้วก็คือตัดได้เลย เมื่อได้ขนุนสุกที่นิ่มแล้ว อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือมาการีน มีด และก็ถุงพลาสติก สามอย่างนี้สำคัญมาก มาการีนเนี่ยจะช่วยทำให้มัน
Margarine
ไม่ติดมือ
and a plastic
ดีกว่าการใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันอย่างอื่น
bag. Uh,
เราใช้มาการีนถูมือให้ดี เพราะยาง
so it stick on the knife, stick on
ของ ขนุนเนี่ยคือสิ่งที่เป็นปัญหามากมันล้างยากมากๆเลย นี่คือกระแตคนที่ขายขนุนอาทิตย์ละตัน ปอกขนุนขาย ทุกวันดูกล้ามเป็นมัดเป็นมัด ผู้ชายเห็นก็จะต้องยกมือไหว้สวัสดีทันทีด้วยความเคารพนอบน้อม เขาเป็นคนที่เชี่ยวชาญมากในการปอกขนุน อันนี้ก็ เป็นขนุนพิเศษที่เขาปลูกแล้วก็ ขาย ปอกขายเป็นหลัก วิธีการ เปิดขนุนง่ายๆก็คือ การตัดส่วนที่เสียออกก่อนคือปกติขนุนเนี่ยจะเสีย ด้านบน ด้านไหน ก็ตัดทิ้งด้านไหนเสียก็ตัดทิ้งจากนั้นก็ใช้พลาสติก ลูบเอายางมันออกเพราะว่าพลาสติกเนี่ยจะดูด ยางขนุนได้ดีมากทำให้สะอาดทันทีเลยไม่ควรใช้อย่างอื่น ก่อนที่จะปอกขนุนเนี่ย ต้องปูด้วยกระดาษหรือพลาสติกที่เราจะทิ้ง เพราะว่ามันติดยางแล้วเราไปล้างใช้ใหม่ไม่ได้ ไม่ควรทำบนพื้นที่สะอาดเพราะว่ามันล้างยากมาก จากนั้นพอผ่าออกเสร็จแล้ว ก็ใช้มีดอันนี้คือมีดที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง สำหรับคว้านไส้ขนุน ทำฮาราคิรีคว้านไส้คว้านท้องขนุนออก จากนั้นมันจะปอกง่ายขึ้น พอคว้านไส้ออกหมดปุ๊บก็ยังจะมียางมันซึมออกมาก็ต้องใช้ถุงพลาสติกถูๆเอายางมันออกให้หมดเพื่อจะไม่ให้มันติดมือเลยไม่ติดปากไม่เหนียวปากเวลากินด้วย ไม่งั้นคนที่เป็นวัยรุ่นเวลาจูบกันนี่ก็จะเอาปากออกจากกันไม่ได้ยางขนุนนี่มันเหนียวมาก จากนั้น ก็จะตัดข้างๆมานิดหนึ่งเพื่อให้แบะออกง่ายขึ้นเนี่ยดูมันง่ายมากเลยอะ เอาอะไรมาลองข้างบนปุ๊บเพื่อให้มันแบะออกได้เต็มที่ จากนั้น ก็สามารถที่จะตัดเอาทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วก็มาตัดเอา เส้น บางๆมันออกอันนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรบ้าง เส้นเล็กๆเนี่ยมันเหนียวกินไม่ได้เราก็จะตัดตรงนี้ออก ที่สำคัญก็คือในขณะที่จับขนุนเนี่ย จะต้องจับด้วย ความนุ่มละมุนอย่าจับแรงเพราะไม่งั้นมันจะช้ำ ถ้ามันช้ำแล้วเนี่ยมันไม่น่ากินถ้ากินเองก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่ถ้าทำขายคนก็จะไม่ค่อยชอบแกะเม็ดออก แค่นี้เอง นี่คือเนื้อขนุนที่ได้
คนละลูกมันคนละลูก
มันอร่อยมาก
พันธุ์เดียวกันค่ะแต่
นี่คือสุดยอดของขนุนส่วนเม็ดขนุน เราสามารถเอาไปต้ม ต้ม ให้เดือด ใช้เวลาไม่นานหลังจากเดือดแล้วประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเราก็เอามากินได้เลย ขนุนเม็ดขนุนที่ต้มแล้วเนี่ย มันจะเหมือนกับ มันฝรั่งเราสามารถกินเล่นๆได้หรือเอาจะเอาไปแกงมัสมั่นเอาไปทำอาหารชนิดอื่นๆได้ทั้งหมด มันอร่อยและก็มีคุณค่าทางอาหารสูง การกินขนุนอ่อนก็คือเลือกขนุนที่ยังอ่อน เปลือกยัง หนามยังไม่นั่นมากปุ๊บ
อันนี้เฮ็ดมื้อแลงบ่ได้มื้อ
ก็เอามาหั่น เฉือนเอาเปลือกมันออก
เฮ็ดกินอยู่นี่
เปลือกเราไม่ต้องการที่เป็นเขียวๆเพราะมันจะแข็ง ในการหั่นเนี่ยเราก็อย่าลืมใส่มาการีนด้วยทามาการีนด้วยมือและใช้ถุงพลาสติก เช็ดเอายางมันออกให้หมดก่อนหลังจากนั้นก็มาหั่น เปิดได้ อันนี้ก็จะ สามารถกินสดได้เลยแบบนี้เอาไปกินเป็นผักเป็นเมี่ยงสดๆได้ แต่วันนี้เราจะทำซุปขนุนหรือซุปบักมี่เราก็จะเอาไปต้ม ต้มก่อนสิ่งที่จะต้องเตรียมก็คืองาขาวงาดำเอามาคั่วจนมันอ้วนขึ้นแบบนี้มันจะหอมมากแล้วก็ตำให้ละเอียดบดก็ได้ จากนั้นมาก็ทำข้าวคั่วก็คือเอาข้าวเหนียวมาคั่วด้วยไฟอ่อนๆจนมันเป็นสีคล้ำขึ้นก็เอาไปตำได้ ส่วนผสมอื่นๆก็คือพริกหอมกระเทียมสะระแหน่ แล้วก็ งาขาวที่ป่นแล้ว งาข้าวคั่วงาดำที่ป่นแล้วทุกอย่างป่นให้ละเอียด จากนั้นมาเราก็เริ่มตำพริกกับกระเทียมให้ละเอียดก่อน และ ขนุนที่ต้มสุกแล้วคือมันจะนิ่มเอาส้อมแทงเข้าได้นั่นก็คือสุกใช้ได้เลย อันนี้ก็เอาเข้ามาตำ เราจะตำให้มันเนียนไม่เป็นก้อนเพื่อให้มันเข้ากับเครื่องปรุงทั้งหลายได้ง่ายขึ้นก่อนหน้านั้นเราก็จะต้มปกติเราก็จะต้มปลาแต่วันนี้เราจะทำเป็นเจเป็นมังสวิรัติเราก็เลยต้มมะเขือเทศใส่ข่าใส่หอม และก็พอมะเขือเทศนิ่มก็เอามาตำใส่ไปด้วยมะเขือเทศจะทำหน้าที่แทนผงชูรส เพราะเราไม่อยากกินผงชูรสมันไม่ใช่อาหารเราก็เลยไม่ใส่ เราก็เลยเอามะเขือเทศแทนอันนี้ก็จะมาตำ ให้เละ เข้าไปด้วยกันจากนั้นน้ำที่เหลือก็จะเอาใส่เข้าไปปกติน้ำควรจะมากกว่านี้เพื่อให้มัน ไม่ข้นเกินไปทำให้กินง่ายขึ้นรสชาติดีขึ้น พอตำไปสักพักก็จะเริ่มใส่ส่วนที่เหลือทั้งหมดมีงาขาวงาดำ ข้าวคั่ว และก็เครื่องปรุงต่างๆที่ยังเหลืออยู่ทั้งหมดใส่เข้าไป ส่วนผสมแทบทุกอย่างที่มีอยู่ก็ใส่ให้หมด จากนั้นก็ปรุงรสด้วยซอสถั่วเหลือง ถ้าเป็นเจ ถ้าไม่เจก็น้ำปลาหรือปลาแดก ปลาแดกจะเข้ากันมากที่สุดเลย สุดท้ายก็คือจะใส่พวกของหอม ไม่ว่าจะเป็นต้นหอม ผักชี สะระแหน่ สะระแหน่นี่มักจะเอาไว้หลังสุด แค่นี้เอง ซุปขนุนหรือซุปบักมี่ หลังจากนั้นก็กินกับใบกระสังหรือใบมะตูมอ่อนๆ สุดยอดมาก ส่วนต่อมาก็คือการแกงขนุน แกงบะหนุนแบบภาคเหนือ ซึ่งเราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆ อย่างเงี้ยสดๆ ส่วนผสมอื่นๆก็มีใบชะพลู มี ผักชะอมหรือผักขามะเขือเทศ นอกนั้นก็มีหอมกระเทียมพริก และก็มีกะปิ เหมือนกับเครื่องแกงทั่วๆไปจะใส่ตะไคร้ด้วยก็ได้ บางคนก็ไม่ใส่ ง่ายๆก็คือตำหอมกระเทียมพริกกะปิ ใส่ด้วยกันก่อนเป็นเครื่องแกง จากนั้นก็ใส่น้ำเข้าไปต้มให้เดือดก็เอาเครื่องแกงลง เครื่องแกงนี่ก็ตำพอบุบๆก็ได้ ไม่ต้อง ตำละเอียดมาก น้ำก็ไม่ต้องใส่เยอะ พอให้คลุกคลิกก็ถือว่าใช้ได้ เมื่อใส่เครื่องแกงแล้วก็รอจนน้ำเดือดอย่างรุนแรง จากนั้นก็ใส่ขนุนลงไป ขนุนเนี่ยใส่ต้มไปสักพัก ในระหว่างนี้เราก็จะมาหั่นใบชะพลู หั่น มะเขือเทศ ปกติแล้วชะอมเนี่ยไม่ค่อยหั่น คนก็จะชอบใส่ทั้งก้าน เพื่อให้มันจับลูดกินง่ายๆ พอหั่นเสร็จก็มาใส่ปลาร้า ปลาร้าของภาคเหนือ แล้วก็ใส่หมูลงไป ซึ่งถ้าเป็นเจก็ไม่ต้องใส่หมูไม่ต้องใส่ปลาร้า อาจจะใส่ อย่างอื่นแทน ต่อมาก็ ใส่ผัก ทั้งหมด โดยเฉพาะมะเขือเทศเอาลงต้มก่อน เพื่อให้มันเปื่อยให้ความหวานจากมะเขือเทศออกมา ก็จะได้รสชาติของ ผงชูรสธรรมชาติจากมะเขือเทศ จากนั้นก็ค่อยใส่ ผักทั้งหมดลงไป ผสมให้เข้ากันดี เสร็จแล้วก็ชิมรสชาติตกแต่งตามต้องการโดยการเติมเกลือเข้าไป เกลือจะทำให้รสชาติเข้มข้น มากขึ้น แค่นี้เอง นี่คือแกงบะหนุนหรือแกงขนุนของคนเหนือ ขนุนไม่ได้ยากอย่างที่เราเชื่อ การกลับมาเรียนรู้การกินขนุนอีกครั้งหนึ่ง จะทำให้เรามีทางรอดมากขึ้น